ออกเลข tracking แล้วระบบแสดงที่อยู่ไม่ถูกต้อง จะมีวิธีแก้ไขยังไง ไปดูกันเลย ให้ผู้ใช้งานคลิกที่แจ้งเตือนที่อยู่ไม่ถูกต้อง จากนั้นให้ลบข้อมูลที่อยู่ออก แล้วกรอกรหัสไปรษณีย์เดิม และทำการเลือกตำบล อำเภอ จังหวัดอีกครั้ง โดยที่อยู่จะต้องแสดงเป็นสีเขียว และระบุรองรับการจัดส่ง หากยังขึ้นเป็นสีแดง ให้เลือกจนกว่าจะเป็นสีเขียวนะคะ หากกรอกรหัสไปรษณีย์แล้ว ข้อมูลที่อยู่ยังไม่ถูกต้อง ตามข้อมูลปลายทาง ให้กรอกตำบล แล้วค้นหา แล้วเลือกที่อยู่ที่ถูกต้องได้เลย กรณีมีแจ้งเตือนที่อยู่ไม่ถูกต้อง เนื่องจากแต่ละขนส่งอาจจะใช้รหัสไปรษณีย์แตกต่างกัน หากติดปัญหาเรื่องขนส่ง หรือต้องการสอบถามข้อมูลที่อยู่ที่ถูกต้อง สามารถติดต่อฝ่ายโลจิสติกส์เพื่อตรวจสอบ สามารถแอดไลน์บนหน้าจอได้เลยค่ะ